สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผม วันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศ ของ ชีวิตบ้านนอกคอกนานะครับผม หลังจากที่เดินทางมาจาก การขายทุเรียนเมื่อ วานนี้นะครับผมมาถึงประมาณหนึ่งทุ่มได้นะครับผม ก็ได้พักผ่อน แล้วก็มีเวลาเดินออก มาทุ่งนานี่นะครับผม ก็นี้เป็นนาของ นาของแม่ใหญ่ภาษาอีสานเรียกว่าแม่ใหญ่นะอยู่ข้างๆนี่นะครับผม เขาก็ได้ดำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ยาวไปนู่นเลยนะครับผม ก็น่าจะเพิ่งดำเสร็จไปประมาณสัก สองวันน่าจะได้นะครับผมเพราะว่าต้นข้าวยังไม่ออกยอดนะครับผม ก็ ช่วงนี้นะครับผม ฝนฟ้าก็ เริ่ม ตกลงมาบ้างแล้วนะครับผม เดินทางมาจากกรุงเทพเมื่อวานนี้ออกจาก พุทธมณฑลสายสี่ เวลาประมาณเกือบเก้าโมงเช้านะครับผมมาถึงที่บ้านนี่ก็หนึ่งทุ่มโดยประมาณนะครับผมนี่ นี่เป็นห้วย ที่จะดันน้ำเข้าสู่ ทุ่งนาเพื่อที่จะดำนานะครับผมนี่อาจจะรกนิดนึงนะครับ น้ำลึกนะครับในน้ำเริ่มเริ่มเข้าสู่ห้วยแล้วนะครับผม จากนั้นเราก็จะจะดันน้ำเข้าไปเพื่อที่ ดำนาแปลงข้างในนู่นนะครับ นี่เป็นก้านะครับ ก้าที่ ก็ได้หว่านไว้นะครับผมอีกวันสองวันก็น่าจะถอน ไปดำแปลงข้างๆนี่นะครับผม ก็กำลังถอนพอดีเลยนะครับผม นี่นะครับ มีปูด้วยนะครับผมมีปูมีแปลงนี้ ก็น่าจะเอารถไถมาคาดแล้วก็ ดำ กันนะครับผม ก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆ ไปดู ข้างในนะครับผมซึ่งเป็นแปลงเกษตรของผมนะครับ นี่ครับทางเข้านาก็อาจจะ เฉอะแฉะนิดนึงนะครับผม ก็วิถีชีวิตคนต่างจังหวัด อย่างผมเนี่ยนะครับผมก็หาอยู่หากินไปนะครับผม ช่วงนี้ ขายทุเรียนเสร็จฤดูกาลแล้วนะครับผมก็จะมา ดำนาดำนาเสร็จก็ เก็บเกี่ยวผลผลิตก็จะเข้าสู่ ฤดูเกี่ยวข้าวล่าหนูนาโอ้โห ค่อนข้างรกนิดนึงนะครับผมนี่ นี่เป็นต้นมะขามเทศนะครับนี่ โอ้โห รกมากนะครับ เนี่ยบางทีเราไม่อยู่นะครับผมคนที่จะมาทำแทนเราก็อาจจะ ไม่สะดวกหรือว่าทำยากนิดนึงนะครับผม ลองไปดูเลยนะครับ ต้นมะขามเทศปกติแล้วต้นนี้จะมีแมงแมงจีนูนมา กินใบมันแต่ปีนี้ไม่รู้ว่า ช่วงนี้มาลงหรือยังนะครับผมเดี๋ยวกลางคืนผมจะพาเพื่อนๆมาดูอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าแมงจีนูนได้ลงกินนี่กล้วยที่ผมปลูกไว้เมื่อช่วง ช่วงก่อนหน้าแล้งหน่อยนึงนะครับผมเริ่มให้ผลผลิตแล้วนะครับผม เริ่มให้ผลผลิตแล้วนะครับ เริ่มออกหวี เริ่มออกเครือหลายเครือแล้วนะครับผม อาจจะรกนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวผม กลับ ลงไป พุทธมณฑลสายสี่อีกรอบหนึ่งนะครับผมเพื่อที่ จะไปขนของอีกรอบหนึ่งยัง ของยังเอามาไม่หมดนะครับผมโอ้โหนี่รกเลยนะครับ นี่ต้นมะม่วงที่ผม ปลูกไว้นะครับผมนี่ ก็ พูดยากนะครับผมสิ่งที่เรา เราไม่ได้มาทำเอง มันก็ อาจจะไม่ได้ดังใจเรานะครับผม เดี๋ยวผมต้องเอาเครื่องตัดหญ้ามา จัดการอีกทีหนึ่งนะครับผมนี่ดงชะอมผมโอ้โห ผมไม่อยู่ ผมไม่อยู่ประมาณ สอง สาม สี่เดือนนะครับผมสามเดือนกว่าๆเกือบสี่เดือน ก็ถือว่า ผิดรูปผิดทรงไปเหมือนกันนะครับผมแต่ต้นคำเทศนี่โตขึ้นอันนี้ชะอม ชะอมนี่ก็ถือว่าถ้าเราดูแลดีๆเจอฝนแบบนี้นี่ยอดเขาจะสวยมากนะครับผมเนี่ยยอดก็จะสวย นี่ก็ตัด น่าจะตัดได้หลายกำแล้วนะครับผมเนี่ย เราเดิน ดูกันต่อนะครับผม แต่ต้น ขานี่ ถือว่าแตกกองามเลยนะครับผมต้นขา โอ้ชะอมผมนี่ แย่เลยนะครับผมหญ้ารกมาก มะม่วงก็ยังแตกยอดดีนะครับผม นะครับ โหแย่เลยนะครับผม เออ ไม่เป็นไรครับผมทุกอย่างมัน ร่วงโรยเสื่อมโทรมลงเราก็ปลุกมันขึ้นมาใหม่สร้างมันขึ้นมาใหม่ได้นะครับ นี่ นี่นะครับผม ก็ โอเคนะครับ เพื่อนๆก็ พามาดู พามาดูเอ่อ พืชเกษตรนะครับผม นู่นข้างหลังก็จะเป็น กระท่อมนานะครับผมเป็นกระท่อมนาข้างหลังนู่นนะครับผมก็เดี๋ยวมีผู้หลักผู้ใหญ่นั่งอยู่นู่นเดี๋ยวผมไป ไปพบปะพูดคุยก่อนนะครับผมเดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผม นี่นะครับผมหลังจากที่ ได้ทักทายพูดคุยกับ เอ่อ พ่อใหญ่นั่งอยู่ที่เถียงกันสาม สามคนนะครับผมก็มาดูดงเกษตรต่อนะครับโอ้โห ถือว่า ถือว่าหนักเอาการเหมือนกันนะครับผมสาหัสเลยนะครับผม ผมต้อง modify ใหม่หมดเลยนะครับนี่มา พื้นนี้เป็นต้นผักหวานนะครับผมก็ยังดีอยู่นะครับผม อันนู้นเป็นดงของ มะขามเทศนะครับผมซึ่ง ผลผลิตก็สิ้นสุดลงแล้วนะครับผมเติบโตมากอันนี้เป็นต้นข่า มะม่วงนะครับผม โอ้ รกมากนะครับเพื่อน สามเดือนกว่าเกือบถ้าถ้าสิ้นเดือนกรกฎาเนี่ยก็จะเป็นสี่เดือนเต็มนะครับผมที่ผมจากบ้านไปเพื่อ ไปขายทุเรียนนะครับผม นี่ต้นฝรั่งก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่าไม่มีลูกนะครับเป็นลูกเล็กๆนะครับผมต้นฝรั่ง เป็นฝรั่งกิมจูนะครับผมปลูกไว้สามต้นพอได้กิน อันนี้นาเราก็ จ้างเขาไถนะครับผมก็ โอเคไถเรียบร้อยได้ สองวันแล้วนะครับผมก็รอแต่ฝนลงมาแล้วเราก็ จะได้ ดำนากันนะครับผม นี่ ยาวไปนู่นนะครับผม ก็ถ้าฝนตกลงมาเราก็แค่ คลาดนะครับผม คลาดแล้วเราก็ เอาก้ามาปักดำแค่นั้นก็ถือว่าเสร็จสิ้นสำหรับ การทำนานะครับผมก็จะรอแค่ใส่ปุ๋ยถ้าฝนนี้เราก็ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยแล้วก็ดู ดูตัดหญ้าบ้างนะครับผม แล้วก็ หลังจากนั้นก็ ดูหญ้าตามคันนานะครับผม เพื่อรักษาข้าวให้มันสมบูรณ์ที่สุดให้ผลผลิตให้ได้มากที่สุด เพราะเราได้ลงทุนทำแล้วนี่ก็ทำให้มันดีที่สุดนะครับผมประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ไม่มีอะไรนะครับผมหลังจากที่คิดถึงแปลงเกษตรแล้วก็คิดถึงทุ่งนานะครับผมก็พา พามาดูนะครับผม ก็ เดี๋ยวคืนนี้นะครับผม จะพามาดูไอ้ ปลาริมห้วยนะครับผมว่าจะมีเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับผมอันนี้เป็น นาของแปลงข้างๆนะครับผมแปลงข้างๆ ปลาริมห้วยว่าจะมีหรือเปล่านะครับ ผมเดี๋ยวเอาฉมวกมาแทงกันไฟฉายผมก็ชาร์จแบตไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผม โอเคครับ ผมก็ พามาดูวิถีชีวิต ของ คนชนบท นะครับ ผมนี่นะครับดูในรอบนะ ผมกล้าพูดได้เลยว่า ผมก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ชนบทนะครับ ผมเป็นคนบ้านนอกบ้านนอกทำมาหากิน อยู่ไป แต่ละวงรอบแต่ละปีนะครับ ผม ก็โอเคนะครับ เพื่อนๆก็ถือโอกาสสวัสดีนะครับ ผมสวัสดีครับ